ค่ะ วันนี้ตัวแทนทีมเพจนะคะจะมารีวิวการส่งมอบรถนะคะจากลูกค้าเพจซื้อจริงใช้จริงวันนี้เลิกดีเลิกสะดวกค่ะไม่ต้องดูเลิกดูยามวันไหนเลยเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้านะคะชื่อคุณจุฬาแล้วดูนะคะว่าลูกค้าท่านนี้ทำอาชีพอะไรแล้วทำไมรับรถ เงื่อนไขการรับรถและการจองเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปพบกับลูกค้านะคะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจุฬานะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณจุฬาดูรถจากที่ไหนมาคะ
จากในเพจค่ะ
อ๋อเพจอะไรคะ
เพจมิตซูใจดีโปรดีดีค่ะ
อ๋อค่ะดูไว้เป็นรุ่นไหนเลยคะ
ค่ะ ก็ หลายๆรุ่นนะคะของมิตซูตัวใหม่
อ๋อแล้วได้ดูที่ไหนมาบ้างไหมคะก่อนที่จะมาเป็นเพจมิตซู ใจดีโปรดีดี
ก็ดูหลายๆที่นะคะแต่ไม่ชอบมาชอบตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ทำง่าย
เหรอคะ
ไวค่ะ
แล้วเงื่อนไขการจองเป็นยังไงบ้างคะ
จองทางออนไลน์ได้ค่ะแค่หนึ่งพันบาท
อ๋อ จองเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งพันบาทค่ะ
ค่ะนี่ลูกค้าในเพจจริงนะคะตัวจริงเสียงจริงค่ะตัวจริง
ตัวจริงค่ะ มาไกลด้วยค่ะ
มามาจากไหนคะ
มาจากคลองสามค่ะ รังสิตคลองสามค่ะ
ค่ะ
มาถึงกมยี่สิบหกเลยค่ะ เพราะว่าเขาใจดีมาก
<laughs>
ทำเร็วมาก
แล้ว ค่ะ
และผ่านง่ายค่ะ
อืมเห็นไหมคะ
สวยมากค่ะตกแต่งให้ทุกอย่างมีแต่ของดีๆค่ะ
นี่นี่เสียงจริงตัวจริง
ชอบมากค่ะ
แล้วก
ถูก็ใจมาก
ใช่ค่ะเอกสารเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยยุ่งยากไหม
ไม่เลยค่ะ จองวันแรกวันที่สองดำเนินการเลยค่ะ วันที่สี่วันที่ห้าได้เลยค่ะ
ง่ายกว่าที่คิด
ได้คันนี้มาเลย
แล้วก็สิ่งแรกที่จะบอกไว้นะคะอยู่ที่ลูกค้าให้ความร่วมมือด้วยค่ะ คุณจุฬาให้ความร่วมมือดีมากนะคะช่วยเหลือแล้วก็ ก็เรื่องเอกสารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอกสารเราพร้อม
ให้ ใช่มาเลยค่ะมาจากคลองสามเลยใช
ทุกอย่างไวค่ะ
่
ไม่ถึงอาทิตย์ได้เลยค่ะ เห็นผลทันตาเลย
อืม
ได้ของดีไปด้วย
แล้ว
ของแถม
ได้
อันไหนที่ไม่ได้ขอก็ได้ค่ะ เกินคุ้มค่ะ
นี่ค่ะ
เกินคุ้ม
ก็มีอะไรอยากให้อยากให้คุณจุฬาแนะนำกับลูกค้าในเพจให้มาดูรถในเพจของเราเป็นยังไงช่วยแนะนำลูกค้าท่านอื่น
ช่วยทุกอย่างเซลล์ใจดีมากค่ะ ก็ ทีแรกเราก็หมดหวังนะคะ เพราะไปศูนย์ไหนศูนย์ไหนเขาก็ไม่ต้อนรับแม่ค้าอย่างเรา เพราะเราทำ
อาชีพอะไรนะคะอาชีพ
อะไรมัน ค้าขายค่ะ
ขายอะไรคะ
ขายผักอีสานค่ะ
อ๋อแถวไหนบ้าง
แถวมอหัวเฉียวค่ะ
อ๋อโอ้โหอยู่คลองสาม
<laughs> มาขายแถวมอหัวเฉียวแต่มาออกรถที่กมยี่สิบหกค่ะ
มาขายที่มอหัวเฉียว ค่ะ แล้วคุณคิดว่าคุณจุฬาคิดว่าจะแนะนำเพื่อน
ก็
ๆยังไงบ้างคะ
ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็แวะมาดู
ให้กับเพจนี้
หรือว่าเข้าไปดูในโทรศัพท์ดูก็ได้
ในเพจนะคะ
ค่ะ <laughs> พอเราก็สุ่มดูนะคะ
ค่ะ
พอดูแล้วโอเค พอได้คุยกับเซลล์แล้วก็โอเคทุกอย่างค่ะ ผ่านง่าย
เพราะว่าลูกค้ามีความเชื่อมั่น
ถูกใจด้วยค่ะ
ในตัวเซลล์และโชว์รูมของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ เซลล์มารยาทดี โชว์รูมก็ดี ต้อนรับดีค่ะ
เขินค่ะ
<laughs> ไม่ได้โมเมนต์นะคะ
เขินค่ะ
ของจริงค่ะ ทุกอย่างค่ะ
ไม่ได้เฟซนะคะ อันนี้ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงไม่ได้เตรียมเลยค่ะให้ลูกค้าพูดตามความจริงเลยเนาะ
<laughs> ไม่ได้เตรียมด้วยค่ะของจริงค่ะไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้ ทันใจ ทันใจค่ะ ทันใจที่ต้องใช้นะคะ
อืม
พอจากใช้รถเก๋งรถสี่ประตูมาแล้วก็เลยมาลองตัวแคปนี้ดูค่ะ
อนาคต
ข้างในก็สวย
อนาคตเราจะเป็นรถอะไรกันคะ บอกเลยค่ะ
อนาคตเราก็เป็นแวนหรือว่า
ปาเจโร่รถในฝันค่ะ
ปาเจโร่ค่ะ <laughs> รถในฝัน
ของนะคะ
ดาวถูกค่ะส่งถูก
ค่ะ ได้
ติดใจคุ้มทุกประการค่ะ
โอเค
ทีแรกก็ไม่เคยว่าจะลองมิซูนะคะ พอเล่นแต่อีซูซุโตต้าอย่างเงี้ย ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนตัวมั่ง แต่พอมาดูแล้วเข้าท่าดี
ถูกใจ
ถูกใจเซลล์นี่แหละค่ะ
พี่พี่ถูกใจไหมคะ
ใจดีมาก ถูกใจค่ะ เซลล์ใจดีค่ะดีกว่าในเพจอีกค่ะ
พูดพูดพูดไม่ออกค่ะ
<laughs> จริงๆค่ะ นี่แหละค่ะ
ก็ได้ค่ะ ก็วันนี้ก็คุณจุฬาก็ได้แนะนำโชว์รูมแล้วก็แนะนำเซลล์ไปแล้วนะคะ
โอเค
ศูนย์บริการของเรามีนะคะ ห้า สาขา ถ้าไม่สะดวกมาที่นุชก็เข้าได้แถวตลาดไทยก็มีนะคะ แต่ถ้ามาขายของที่นี่แต่ว่าโชว์รูมเราจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ เข้ามาวันจันทร์แล้วก็นัดหมายกับนุชได้เดี๋ยวนุชนัดทางศูนย์ให้
จ้า
แต่ถ้าอยู่ทางนู้นก็เข้าแถวตลาดไทยได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชนัดผ่านให้ช่วยนัดผ่านให้ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราก็จะส่งมอบรถให้กับคุณจุฬาชาภักดีนะคะ ขอให้ลูกค้ารับรถคันนี้ไปแล้ว ขอให้รวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะตัวนี้ละค่ะงวดนี้ละค่ะ
นะคะ จะได้มาซื้อรถกับนุชเพิ่มอีก ยังไงนุชก็ขอฝากเพจมิตซูใจดีโปรดีดีกมยี่สิบหกค่ะ
ดีมากๆด้วยค่ะ <laughs> เย้
เย
้